สวัสดีครับขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์ฉะเชิงเทรานะครับวันนี้ขออนุญาตมารีวิวสินค้า3รายการนะครับ3รายการนี้คนละแบบคนละรุ่นนะครับแต่เป็นตัวท็อปของแต่ละรุ่นเลยนะครับโอ้โหสวยสุดยอดสวยสุดยอดจริงๆนะครับ3รุ่นนี้เลยนะครับมาดูกันที่ตัวแรกเลยนะครับตัวแรกเป็นชุดอาหารนะครับชุดอาหารไม้มะค่าไม้แผ่นเดียวเก้าอี้แอปเปิลนะครับเก้าอี้แอปเปิลหายากนะครับผมเก้าอี้ก็พื้นนั่งไม้แผ่นเดียวตัวนี้ไม้สวยนะครับไม้ร้อยเลยนะครับผมไม้สวยมากนี่ครับสวยปิ้งเลยนะครับผมความกว้างของหน้าโต๊ะเนี่ยกว้าง108เซนนะครับกว้างเมตรกว่ายาว209เซนนะครับยาว2เมตร9เซนนะครับกว้าง108เซนเฉพาะโต๊ะนะครับผมเฉพาะตัวโต๊ะไม่รวมขอบเนี่ยหนา2นิ้วนะครับเฉพาะตัวนี้หนา2นิ้วนะครับรวมขอบก็ประมาณ 3-4 นิ้วนะครับผมแล้วก็เป็นขากึ่งใหญ่ๆแบบนี้นะครับขากึ่งใหญ่ๆแบบนี้1ชุดเนี่ยเก้าอี้8ตัว 55,000 บาทนะครับผมเก้าอี้เป็นทรงนี้นะครับเก้าอี้เป็นทรงนี้นี่เป็นเก้าอี้แอปเปิลนะครับทรงนี้นะครับเก้าอี้ก็ไม้แผ่นเดียวนะครับเฉพาะเก้าอี้เนี่ยก็โอ้โหตัวละ 2,500 แล้วนะครับเฉพาะเก้าอี้ นี่ครับตัวนี้ชุดนี้ 55,000 บาทนะครับ นี่ครับ โอ้โหสวยมากนะครับไม้สวยมากเงาปิ้งเลยนะครับลื่นปลื้ดเลยนะครับผมตัวนี้อีกทีนะครับขนาดอีกทีนะครับกว้าง108เซนยาว209เซนสนนราคาอยู่ที่ชุดละ 55,000 บาทนะครับ1ชุดพร้อมด้วยเก้าอี้8ตัวไม้แผ่นเดียวทั้งเก้าอี้และก็หน้าโต๊ะนะครับไม้แผ่นเดียวทั้งเก้าอี้และโต๊ะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าไม้จะหดจะแตกจะห่างนะครับผมชุดนี้สวยมากนะครับชุดนี้สวยมากอ่ะไปที่อีกตัวหนึ่งนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นตู้เสื้อผ้านะครับตู้เสื้อผ้าไม้มะค่านะครับตัวนี้ยาวประมาณ158เซนนะครับ นี่ครับ ยาวประมาณ158เซนเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูอีกทีนะครับยาวประมาณ158เซนสูงประมาณ195เซนนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 38,500 บาทตัวนี้นะครับด้านข้างตู้นะครับเป็นไม้มะค่าแผ่นเดียวนะครับตัวนี้เป็นไม้แผ่นเดียวนะครับนี่ครับด้านข้างตู้นะครับเป็นไม้มะค่าแผ่นเดียวบานตู้นะครับบานตู้เสื้อผ้าก็เป็นไม้มะค่าแผ่นเดียวนะครับลูกค้าไม่ต้องกลัวไม้แตกไม้ห่างนะครับนี่ครับบานตู้เป็นไม้แผ่นเดียวโอ้โหลายสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมลายสวยๆแบบนี้เลยด้านข้างนี้ก็เป็นไม้แผ่นเดียวเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูภายในนะครับผม ฟึบ ขออนุญาตเปิดให้ดูภายในนะครับ ภายในจะเป็นแบบนี้นะครับมีราวผ้านะครับใบนี้เนี่ยเป็นไม้มะค่าล้วนๆทั้งใบเลยนะครับลิ้นชักพื้นหลังเหลืองนะครับหลังตู้นะครับเป็นไม้มะค่าหมดเลยนะครับมีลิ้นชัก3ลูกแล้วก็มีกุญแจ1ลูกนะครับด้านในก็จะประมาณนี้นะครับผมโอ้โหเป็นไม้มะค่าล้วนๆเลยนะครับสวยมากนะครับตัวนี้สวยมาก นะครับยาวประมาณ158เซนสูง195เซนนะครับ นี่ครับราคาจะอยู่ที่ 38,500 บาท ราคาอยู่ที่ 38,500 บาท สวยมากนะครับ ดูบานสวยๆเลยนะครับผมบานตู้สวยๆเลยเนี่ยครับ โอ้โห บานตู้เป็นไม้แผ่นเดียวแบบนี้เลยนะ สวยมากเลยนะครับ สวยมาก เนี่ยครับ โอ้โห ไม้แผ่นเดียวนะครับ หายากนะครับ ไม้มะค่าหายาก ปีหนึ่งจะได้มาไม่กี่ใบนะครับ ส่วนมากก็จะได้มาปุ๊บแล้วก็ขายออกไปเร็วมากนะครับ ขายไปเร็วมาก มาที่อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ไฮไลท์เลย เพราะว่าหน้าโต๊ะไม้สวยมากนะครับ ไม้สวยมาก เป็นตั่งนะครับ ตั่งไม้มะค่า ความกว้างเนี่ย119 เซนนะครับ ไม้แผ่นเดียว ยาว 200 เซนนะครับ หนาประมาณ 1 นิ้ว สูง 39 เซนนะครับ ดูหน้าโต๊ะนะครับ โอ้โห ดูหน้าโต๊ะนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 35,000 บาทนะครับ กว้าง 119 เซนนะครับ หรือเมตรกว่านะครับ กว้างเป็นเมตรเลยนะครับ กว้างเมตร 19 เซนนะครับ ยาว 200 นะครับ ราคาอยู่ที่ 35,000 บาทนะครับ ตัวนี้สวยจริงนะครับ โอ้โห มา 3 รุ่น 3 สไตล์ ไม้สวยๆ 3 รุ่นเลยนะครับ ไม้สวย 3 รุ่นเลย ตัวนี้ไม่รู้จะติอะไรเลยนะครับผม ไม่รู้จะติอะไรเลย ไม้สวยมากนะครับ ลายไม้ก็สวยนะครับ ตัวนี้สูงประมาณ 39 เซนสำหรับนั่งสำหรับนอนนะครับ นี่ครับขนาดราคานะครับ กว้าง 119 ยาว 200 ราคา 35,000 บาท สวยมากนะครับ ใครต้องการตั่งหน้าโต๊ะสวยๆนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็ไม้หน้าใหญ่นะครับ ไม้หน้า119 เซนนะครับ ยาว 200 นะครับ แล้วก็ลายสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ลายสวยๆแบบนี้เลย ตั่งไม้มะค่านะครับ ตู้ก็ไม้มะค่านะครับ ไม้มะค่าล้วนๆทั้งใบเลยนะครับ ไม้มะค่าล้วนๆทั้งใบเลย แล้วก็โต๊ะทานข้าวนะครับ โต๊ะรีนะครับ อันนี้เป็นโต๊ะรีรูปไข่นะครับ ไม้มะค่าล้วนๆทั้งชุดเลยนะครับ เก้าอี้ก็เป็นเก้าอี้ทรงแอปเปิลนะครับ เก้าอี้ทรงแอปเปิลขาก็โอ้โห ขากึ่งลูกใหญ่มากนะครับ ขากึ่งลูกใหญ่มาก ตัวนี้ก็โอ้โห ดูไม้ที่เราคัดสรรเราจัดหามาให้นะครับ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ จัดมาหามาให้ลูกค้าแบบนี้นะครับ นี่ครับ ชอบสินค้าประมาณนี้นะครับ สวยๆแบบนี้พบกันที่ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์ฉะเชิงเทรานะครับ จัดหาจัดให้นะครับผมนี่ครับคัดสรรมาให้เป็นอย่างดีเลยไม่ให้ผิดหวังเลยนะครับ ซื้อไปแล้วอยู่กับเราไปแล้วจ่ายเงินไปแล้วนะครับ ต้องให้คุ้มนะครับผมใครมานี่ไม่ต้องอายเลยนะครับ โชว์ได้คุยได้เลยนะครับ ของเราไม้มะค่าแท้ๆนะครับ เดี๋ยวคนมาดูเขาจะงงนะครับโอ้โหไปหาซื้อมาจากที่ไหนเนี่ย แล้วก็บอกไปนะครับขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับเขามีจัดจำหน่ายอยู่นะครับผมไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ แบบนี้นะครับนี่ครับ ขาดเหลือสินค้ารุ่นใดนะครับ มีมากมายที่ร้านนะครับผมนี่ครับแพนให้ดูกว้างๆนะครับผมนี่ครับโอ้สินค้าเยอะแยะมากมายโต๊ะตู้เตียงนะครับตู้เสื้อผ้าชุดอาหารชุดรับแขกโซฟานะครับโต๊ะหมู่บูชานะครับ ไม้สักไม้ หลักๆเลยก็ไม้สักนะครับที่จะเยอะๆหน่อยในร้านนะครับ แล้วก็มีไม้มะค่าไม้ประดู่ไม้พยุงนะครับ บางรุ่นประปรายนะครับ ผมมี ผสมปนเปกันไปนะครับ โซฟาเนี่ยไม้มะค่าเยอะนะครับ โซฟากับตั่งนะครับ ไม้มะค่าเยอะแล้วก็ชุดรับแขกไม้มะค่าเยอะโต๊ะบัญชีนี่ก็ไม้มะค่าเยอะนะครับ ผม ชอบรุ่นไหนก็มาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆครับ